เจ้าพวกนั้นเพื่อนแกเหรอ <laughs> จะว่าไปแกก็เหมือนกับพวกตาลุงกับฝูงลิงจริงๆเชื่อเรื่องเล่าโบราณสี่ร้อยกว่าปี ทั้งๆที่ก็แค่เรื่องของคนบ้าแท้ๆไหนละเมืองทองคำไหนละเกาะแห่งท้องฟ้ายุคแห่งความฝันน่ะจบแล้วช่างเป็นโจรสลัดที่น่าขายหน้าจริง
เจ้าบ้า รอก่อนสิฉันอยู่ตรงนี้นะนี่กลับมาก่อนพวกเราไม่มีทางแพ้เจ้าบ้าที่คอยตามฝันหรอกว่าไงจะไปไหนเล่าฮะ
เออเออเดี๋ยวก่อนเออใจเย็นเย็นเย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้
เฮ้ย
ที่ไหนเหรอ
ฮะ
หืม ท้องฟ้าไง
เฮ้ยหมวกฟางแกจะไปไหนล่ะ
ท้องฟ้า